ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ผมสิพามาทำการขยายหัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับ สำหรับอุปกรณ์ของเฮาในมื้อนี้ก็สิมี นี่ครับ อันดับแรกก็คือหัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับ ที่เฮาสิเอามาขยายนะครับ อย่างที่สองนะครับ คือกากน้ำตาลนะครับ อันที่สามก็คือน้ำเปล่าประมาณ 1 ลิตรนะครับ แล้วก็อันที่สี่นะครับ กระป๋องหรือภาชนะที่เฮาสิใช้ในการหมักนะครับ หัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับ และอันที่สี่ก็คืออุปกรณ์ในการผสมนะครับ สำหรับอันดับแรกนะครับ อันดับแรกนะ เฮาสิเทกากน้ำตาลลงไปก่อนนะครับ ในภาชนะที่เฮาสิผสมนะครับ ใส่ประมาณเท่าใดนะครับ ใส่ประมาณ 50 มิลลิลิตร 40 ถึง 50 มิลลิลิตรนะครับ ต่อน้ำ 1 ลิตรนะครับ ถ้าเฮาใส่น้ำ 1 ลิตร เฮาก็ใส่กากน้ำตาล 40 ถึง 50 มิลลิลิตร ถ้าเฮาใส่น้ำหลายกว่าหั้น เฮาก็ตามสัดส่วนนะครับ เพิ่มเข้าไปตามสัดส่วนเลยนะครับ ในครั้งนี้นี่ใส่ไป 50 มิลลิลิตรก่อนนะครับ กากน้ำตาลนี่ก็สิข้นเหนียวนะครับ ข้นเหนียว ดังนั้นเฮาก็ผสมน้ำลงไปนิดนึงนะครับ เพื่อทำการคนให้มันเข้ากัน ให้มันละลาย ให้กากน้ำตาลละลายนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วก็เติมหัวเชื้อจุลินทรีย์ลงไปประมาณสี่ฝานะครับ หนึ่ง สอง สาม และสี่ จำนวนสี่ฝานะครับ แล้วก็คนๆๆ กันให้เข้ากันนะครับ ส่วนน้ำที่เราเตรียมไว้ที่เหลือนี่ เราเทใส่ในภาชนะที่เราสิใส่หมักเลยก็ได้นะครับ น้ำเนี่ยปริมาณที่เราใส่ทั้งเบิดก็ประมาณ 1 ลิตรนะครับ น้ำนี่ผมขอแนะนำเป็นน้ำบาดาล หรือว่าใส่กับน้ำฝนก็ได้นะครับ อย่าใส่น้ำประปา เพราะว่ามันมีคลอรีนนะครับ มันอาจสิเฮ็ดให้เชื้อจุลินทรีย์ของเรานั้นตายได้นะครับ หลังจากเราน้ำลงไปในภาชนะแล้ว เราก็เอาที่เราผสมไว้นะครับ ก็คือมีกากน้ำตาลกับหัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับ ที่เราผสมเจือจางกับน้ำส่วนหนึ่งไว้แล้ว เทลงไปนะครับ นี่นะครับ เราก็สิได้เป็นน้ำสีแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วให้นำกลับไปเก็บไว้ในที่ฮ่ม ไว้ในที่ร่มที่ไม่มีแสงนะครับ และหรือว่าซั่นก็หาผ้าคลุมไว้ก็ได้นะครับ เป็นหยังคือต้องเก็บไว้ในที่ที่บ่มีแสงนะครับ คือจุลินทรีย์ชนิดนี้เป็นจุลินทรีย์ทั่วไปนะครับ เป็นจุลินทรีย์ที่ไม่สังเคราะห์แสงนะครับ ดังนั้นต้องเก็บไว้ในที่ที่มันมิดชิดบ่มีแสงนะครับ เพราะว่ามันบ่มักแสงสว่างนะครับ จุลินทรีย์นี่มันจะมีอีกประเภทหนึ่งนะครับ หลายๆ ท่านอาจจะเคยเห็นก็คือมันสิออกเป็นสีแดงๆ เฮาสิเอิ้นว่าไอ้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ประเภทนั้นสามารถเจอแสงได้นะครับ แต่ว่าบ่ให้ไปโดนแดดโดยตรงนะครับ หลายๆ คนสิเข้าใจผิดว่าไอ้พวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงน่ะสิเอาไปตากแดดได้เนี่ย แบบนั้นบ่แม่นนะครับ เป็นความเข้าใจผิดนะครับ ก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยคือมันจะมีการสังเคราะห์แสงก็คือสามารถโดนแสงได้ แต่ว่าไม่ให้โดนแดดนะครับ สาเหตุเป็นหยังคือบ่ให้โดนแดดนะครับ เพราะว่าในแดดนี่ ขอทำความเข้าใจนิดนึงนะครับ คือในแดดนี่มันจะมีองค์ประกอบอยู่สามอย่างนะครับ สามส่วนก็คือมันจะมีสเปกตรัม มีทั้งหมดเจ็ดสีนะครับ แล้วก็มีอินฟราเรด อินฟราเรดนี่ก็คือมันสิเป็นความร้อนนะครับ ก็คือตัวที่ให้ความร้อน และสุดท้ายก็คืออัลตราไวโอเลต หรือว่าเฮาเอิ้นสั้นๆ ว่า UV นะครับ อันสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นตัวทำลายนะครับ ก็คือ UV นี่เป็นตัวทำลายจุลินทรีย์นะครับ เฮ็ดให้มันมีฤทธิ์ในการเผาผลาญหรือทำลาย ถ้าโดนคนนี่ก็คือผิวหนังเฮาก็โดนทำลายหรือโดนเผาไหม้นะครับ โดย UV จุลินทรีย์คือกัน ถ้าเกิดมันโดน UV เนี่ยมันก็ตาย เคยเห็นบ่ครับ เวลาช่วงโควิดระบาด เขาจะมีการฆ่าเชื้อด้วยแสง UV หรือแสงอัลตราไวโอเลตนะครับ ก็คือมันเป็นรังสีในการทำลายฆ่าเชื้อต่างๆ ถ้ามันมาโดนจุลินทรีย์เฮานะ เวลาเฮาเอาจุลินทรีย์ไปตากแดดโดยตรง ก็คือจุลินทรีย์เฮาก็สิตายได้นะครับ อันที่สองที่กล่าวไปก่อนหน้านั้นก็คืออินฟราเรด อินฟราเรดนี่คืออิหยัง อินฟราเรดคือความร้อนนะครับ คือความร้อน ตัวนี้จุลินทรีย์มันต้องการในปริมาณที่ เหมาะสม พอเหมาะพอควรเท่านั้น บ่โดนหลายก็บ่ดีนะครับ อินฟราเรดนี่ถืกหลายมันก็ฮ้อน มันก็ตายได้คือกัน ถ้ามันโดนในปริมาณที่พอเหมาะ มันจะมีอุณหภูมิที่พอเหมาะพอควรสำหรับการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ ทำให้จุลินทรีย์นี้สามารถขยายหรือเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะครับ ถ้ามันได้รับพอเหมาะพอควรนะครับ ส่วนอันที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คืออันแรกก็คือสเปกตรัมที่มันมีเจ็ดสีนะ พวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทั้งหลายนะ ที่เขาว่าเอาไปสังเคราะห์แสงก็คือมันสังเคราะห์แสงตรงนี้คือสเปกตรัมตัวนี้มันจะให้แสงสว่างนะครับ สเปกตรัมมันทำให้เกิดแสงสว่างนะครับ ดังนั้นพวกไอ้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทั้งหลายเนี่ย ดังนั้นเราต้องเก็บไว้ในที่ร่มแต่มีแสงสว่างส่องถึงนะครับ บ่แม่นว่าเอาไปไว้กลางแดดโดยตรงนะครับ ถ้าไว้กลางแดดโดยตรงมันจะถืก UV แล้วจุลินทรีย์เฮาสิตายนะครับ ดังนั้นพวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนั้นจะโดนแสงได้ แต่ไม่ใช่แดดโดยตรงนะครับ อยู่ในร่มแต่มีแสง แต่ส่วนจุลินทรีย์ธรรมดาตัวนี้ต้องเก็บให้พ้นแสงนะครับ ไว้ในที่ที่มืดนะครับ หรือว่าซั้นกะเป็นภาชนะที่ทึบแสง หรือว่าซั้นกะหาผ้ามาคลุมเอาไว้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มาฮอดช่วงท้ายของเฮาแล้วนะครับ สำหรับท่านใดมีอันใดนะครับ สงสัยนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ สำหรับท่านใดถืกเอิกถืกใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดส่งสติกเกอร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ